สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนครับ มาเฮ็ดกับข้าวกินเช้ากันครับมื้อนี้เรา ตอนเช้าๆ ในวัดตลาด ตลาดบ้านเจ้าของนี่แหละครับมื้อนี้ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สาวปีเพิ่นไปซื้อเนื้อมาครับ สิลาบอีกคือเก่าหั่นล่ะ คนมัก คนมันมัก กินแต่เนื้อเลยครับ แซ่บๆ หั่น มื้อนี้สิเฮ็ดลาบแบบลาบฟัก หั่นแล้วก็ฟักแม่นบ่นี่ หั่นแล้วก็ฟักเอา แล้วก็ใส่กับบักแตงครับนี่ แต่ปักเป็นบักแตงมา ได้แต่บักแตงบ่มา
ได้แต่แตง
ผักกะเดาก็บ่มี ใส่กับผักกะเดาเด้เนาะ คือสิแซ่บ แล้วก็งามๆ ครับ สดๆ ใหม่ๆ ตลาดเช้าบ้านเฮาเอง ไปซื้อแต่เช้าๆ พุ้นครับ เพิ่นมาตั้ง ก็ไปซื้อมาเตรียมมาแต่หั่น เฮ็ดสูตรฟักเบิ่งมื้อนี้ จักสิหยำง่ายๆ ครับ
อยากลงล่ะ
จับให้เพิ่นฟักก่อน หั่นแล้วก็มาฟักจังซี่ เอาเครื่องในบ่ทันได้หั่นบ่
บ่ ฟักเนี่ย
ฟักกับฟักเนี่ย เอาคือบ่เอาอีโต้มาฟักมันจั่งหนัก เอาอีโต้มาฟัก มีดน้อยมันเบา อันดี ตัวนั้นดี เอามาฟัก โตไปหลังบ้านซะบ่
เอาไปฟักไปไหนอยู่หน้าบ้าน เอาไปหลังบ้าน
จ๊ะเอ๋ มาอีกแล้ว ขี้ดื้อ ครับ เอา มาจ้าก่อนแน่ติ
อย่า อย่า แก้วสิแตก
ไผมาบ้านลุงหน่อย โอ้ ยายสมกับลุงเสิร์ช มาหยัง
มาบอกพ่อไปขุดมัน บ่จักแล้วฝนตก
ว่า
ไปเสียบมันเนาะ
ขุดจั่งใด๋หยด
ฝนตก ฝนตกเลย
มันบ่ทันได้ขุดเนาะ ยังยากอยู่ โอ้ เสียงหลานน้อยก็ได้
ไปเอาลูกโป่งนี่ล่ะ
มัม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 อยู่
พ่อ
บ่ต้อง เอาอีก อีกหน่อยนึง หมุนคักหลายก็บ่นั่นส่ำพอดีพอดี เดี๋ยวเครื่องในเรา ตัวนี้ยังสิปิ้งบ่
ก็ อืม
แม่น
มันเป็นเอ็น พอเนาะ
พอละใส่หม้อเอาใส่หม้อ หั่นเครื่องในใส่ มีดคือคักแต่มีดดวง
มีดบ่ได้ฝน
มีดฟักตัวนี้มันบ่แม่นมีดหั่น เอา เหยียดอีก
เขาเอิ้นอิหยังนี่คันไท
อืม
คันไท
คันหน้ามัน
ลุงมันไปแล้วติ
ไปแล้ว มักเพียไว้แล้วครับ เดี๋ยวสิมาปรุงครับบัดนี้เรา เพิ่นล้างผักอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวสิปรุงสู่กินครับ เอาแบบแซ่บๆคือเก่าเลยครับเรา ใส่ หอมเข้าไปเยอะๆตัวนี้มาไว้มาเพียไว้จักก่อน จักคราวเนาะหาผัก เพิ่นกำลังล้างอยู่ครับ สาวบีกำลังล้าง ล้างผักล้างหยังมาหั่นนี่ก็ปรุงแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับ เมนู ลาบ ของแซ่บเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับ ครับ สุดยอดเลย ขมอำลำ มาครับปรุงกันบัดนี้ ใส่เข้าไปดี เดี๋ยวมากับเนื้อเดี๋ยวเราก็มีบีขวดอีกคือกันครับรส ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไป
ผงนัวขาดไม่ได้ โอ้
อีกจักหน่อย พอสิเผ็ดแห้ง
ใส่เบิด
บ่เบิดแล้วเว้ย หลายโพดแล้วพอใส่เข้าไป นั่นล่ะ
น้ำปลาจักหน่อย
พอ ชิมมันก่อนจะเติมอีกใส่หอม ใส่หอมลงไปเลยโลด
ชึบ
ใส่เยอะๆ เอาสูตรบ่ใส่เลือดบัดนี้
ตอนคั่วจั่งใส่
ถ้าอยากใส่
ดิบบ่ใส่
ถ้าอยากใส่ก็จั่งเอาใส่ผัดคั่ว ตัวนี้จะเป็นลาบแบบบ่ใส่เลือดครับ คล้ายๆก้อย แต่ตัวนี้มันปรุงมัน เราบ่ได้คั้นเนาะ ก็เลยบ่เอิ้นก้อย แต่ว่าทางอื่นเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นแบบใดครับ ลางคนก็เอิ้นก้อยแบบนี้ เราก้อยต้องคั้นครับ ถ้าก้อย ต้องเป็นคั้นเอา
ก็คือบ่มีข้าวคั่ว
บ่มีก็ใส่อีก ถ้ามันขาว ใส่โลด
ใส่เบิด
เออใส่โลดบึ้มอือ ให้พ่อซิมเบิ่ง
เผ็ดบ่
ใส่บีอีกนิดนึงกับน้ำปลา ยังจืดอยู่ พอแล้วใส่น้ำปลาบัด อายุพอ
ความเผ็ดพอแล้วแม่นบ่
พอเผ็ดพอ พริกมันเผ็ดอยู่แล้วพริก อันนี้
พริกขั่วเอง
ตักใส่หม้อไปคั่วบัดนี้
เป็นตาแซ่บ
เฮ็ดทั้งสุกทั้งดิบคือเก่า ใส่หม้อตัวใดละคั่ว
หม้อตัวนี้แล้วตักตัวนี้ใส่ถ้วย ใส่จาน
ตักใส่ถ้วยใส่จานไว้ สำหรับผู้ อยากกินสุกคั่วเอา ละ
พอ
คั่วเลย
ใส่เลือด
ใส่บ่เอาใส่
ใส่เลือดคั่วจักหน่อย
เอาโลด ใส่โลด คั่วเอาส่ำหนึ่งบ่ต้องคั่วสุกคักเอาแบบ50-50
อำเภอ
เอา50-50มันจั่งอันนั้นพลอย สุกหลายก็หยาบ ใช้แก๊สคราวเดียวแล้วนะประกันเบิ่งติครับ ลาบ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับ กินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้เด้อยามเช้าฝูงบินต่ำสมาแต่มาแต่เช้าเด้อ
ตื่นแต่ดึกปานบ่พูด
โพดโพโล ตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ดึกมาก็บ่เห็นมาเฮ็ดซอยเวียกซอยงานเลย พวกฝูงบินต่ำนี่เนาะครับ เด้อครับผม
กำลังหอด
กำลัง ฮ้อนสุกเร็วอยู่ดอกเพราะว่า หม้อมันบาง
บักม่วงเฮากำลัง
กำลังจับบักม่วง บักม่วงต้นเดียว นะครับ อายทนๆขึ้นคราวเดียวก็พอเลยครับ เดี๋ยวก็สุกแล้วเอา เตรียมเสิร์ฟ เบิ่งครับโอ้ อีกจักหน่อยลูกอีกจักหน่อย ยังไงแฮง เดี๋ยวเพิ่นสิว่า กลัวเฮ็ดหยังซ้ำนั่นเพิ่นสิว่าดอก ให้มันสุกนำนี่แหละเนาะเอา50 50กรอบนอกนุ่มใน มาครับ นี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ โอเคบัดนี้นี่ครับ โอเคครับ พอดีซ้ำนี่ครับ บ่สุกโพด บ่ดิบโพด กลางๆ รสกันเลยครับ โอเคครับกินข้าวนำกันบัดนี้เฮาโอ้ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนอีกคือเก่าล่ะครับคือสิบ่ได้ กินดอกเอิ้นกินซื่อ เอิ้นป้าเอิ้นลุงกินกันซื่อๆแต่ว่าหั้นสิบ่ทันได้กินครับ บ่ได้ถ่ายตอนกินแม่ล่ะเพิ่นว่าทันได้กิน บ่ได้ถ่ายตอนกินครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ